มาต่อกันครับเพื่อนครับ <coughs> ทำไมถึงพูดว่าต่อนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะ งงนะ เพราะว่าท่านนี้ส่งมาสามอย่างนะครับ วันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สองอย่างนะครับ หัวชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็หัวชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ สองตัวนี้นะครับ แล้วก็มีพ่วงเข้ามาคือบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าบอร์ดอะไรนะครับ เพราะว่า ไม่ได้แจ้งครับ แจ้งแต่ส่งหัวชาร์จมา แต่ก็มีแถมตัวนี้มานะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ปริ้นปริ้นเขาลอกเลยนะครับ ปริ้นลอกเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวอ่านลายวงจรนิดนึงครับ มีแต่ภาษาจีนด้านบนกด มี ไฟสองหลอดนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าเป็น บลูทูธหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นบอร์ด สั่งจ่ายอะไรสักอย่างนะ มองไม่เห็นนะครับเพื่อนครับ อ่า หรือว่าเป็นบอร์ดพัดลมนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เขียนคำว่าแฟนนะครับเพื่อนครับ เอฟ เอ เอ็น จุดสาม นะครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือเป็นแค่การ คาดเดานะครับ แต่เบื้องต้นผม ผมมองเห็น ตรงจุดนี้เป็นมันเป็นบอร์ดภาษาจีนนะครับ ตรงจุดนี้มันมีบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบ น่าจะเสียบชาร์จเข้าไปแล้ว บวกลบอะไรยังไงสักอย่างนะเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมแบบไม่รู้นะครับ ตัวนี้ขั้วชาร์จเป็นแบบนี้นะ ผมก็ผมก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นหัวไมโครนะเพื่อนครับ อ่า ทีนี้ก็ ช่างเอกซ่อมก็จะ คำนวณหาอุปกรณ์นะครับ ที่ช่างเอกพอมีนะครับ แบบนี้อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ หัวชาร์จแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เก็บไว้ก็น่าจะมีในเรื่องของ power bank เก่าๆนะมันครับ แล้วก็ พวกพัดลมพกพาเก่าๆนะครับ น่าจะพอมีนะครับ ก็ไปเอามาใส่ครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับ บางท่านทิ้งกันเกลื่อนนะครับครับ แต่สำหรับ ช่างก็อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะมันครับ ยังไงครับเพื่อนครับ อ่านี่ครับ เจอขั้วแล้วเห็นไหม เจอขั้วเขาแล้วนะครับ เราก็ ถอดเอาเฉพาะ เจ้าตัวนี้แหละครับเพื่อนครับ ไปใส่นะครับ อืมตัวนี้มันปิ้นมันลอกเลยนะเพื่อนนะหูหิ้วมันไม่มีแล้วนะเนี่ย สงสัยต้องพอก กาวร้อนไว้ให้นะครับ เพราะว่า เสียบแรงจนหูหิ้ว ลายปิ้นที่ตัวเครื่องมันขาดหายไปนะครับเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ แต่ลายบวกลบยังยังพอมีให้เห็นนะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับเพื่อนครับ ซ่อมอย่างเดียว นะครับ คนใช้ก็ใช้ไป นี่ครับเพื่อนครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ รังถ่านตัวนี้มันใช้ได้นะเพื่อนเนี่ยมันตัดมานี่ก็เป็นรังถ่านนะเพื่อนไปซื้อ หลายตังค์นะเนี่ยเป็นรังถ่านได้อีกนี่ครับ มุมมองของช่างก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนครับ เพื่อนคนไหนคิดไม่ได้ก็ซื้ออย่างเดียวครับ อ่า เอาละครับ กรณีแบบนี้นะ <coughs> ผมต้องประกบเพราะว่า มันจะเข้าบล็อกมันไม่ได้ครับเพื่อนครับเพราะว่า บางรุ่นคือเพื่อนเห็นไหมครับว่าบางรุ่นเนี่ย มันมันโค้งลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ขาเสียบมันไปด้านนี้นะครับแต่บางรุ่นมันโค้งมาอย่างเงี้ยเหมือนกันขาเสียบมาด้านนี้ครับเพื่อนครับ เราก็ต้องมามอง มองลายเก่าของเขาแบบนี้ครับ เพราะว่าด้านที่เสียหายคือด้านนี้ ก็แสดงว่ามันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้แสดงว่า มัน มันกลับกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะครับ อืม มันกลับกันนะครับ หรือว่าผมมองผิด เดี๋ยวออกด้วยเดี๋ยวออกดูดีๆหน่อยนะครับเนี่ยต้องมาคำนวณตัวนี้ด้วยนะเพื่อนนะกรณี ซ่อม อย่างนี้บางทีไม่ไม่อยากจะรับนะเพื่อนครับเพราะว่าถ้าเกิด คือไม่ไม่พ่วงมาก็ มัน มันเสียเวลาเพื่อนครับมันไม่คุ้มอ่ะ เห็นเห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่า จะใช้เวลานิดเดียวนะมันใช้เวลาเยอะพอสมควรครับ น่าจะได้ละไม่ได้ต้องแปลงขั้วที่โน่นเอานะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกมาก่อนครับเพื่อนครับ เอาลืมลองกันเพื่อนดู เราต้องลองก่อนว่าตัวนี้มัน โอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ขั้วเสียบไมโครตรงนี้ เสียบออกเสียบเข้าอย่างนี้คืออะไรเพราะว่ามันบอร์ดมัน มีฝุ่นครับจุดสัมผัสน้อยครับ มาวัดดูครับต้องออกห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์แตะที่กราวเลยครับ มาไหม ไม่มามันก็จะขั้วไม่ค่อยดีเอาเสียบฝั่งนี้ไม่แน่น อ่ะลองวัดดูนะนิดนึงกันเพื่อนครับเกือบไปแล้วนะครับเกือบเอาไปใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าหัวชาร์จบางทีมันก็มีเสียครับนะครับ โอ้นี่ไม่ไฟไม่ออกเลยนะ นี่ครับ ไฟออกแค่ สองจุดหกห้า เสียครับเพื่อนครับ หาใหม่ อ่ะได้บอร์ด power bank มานะครับนี่ครับ เสียบแล้วไฟเข้านะเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะถอดเฉพาะขั้วมันออกมาครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับก็ได้หัวไมโครมาลักษณะนี้กันเพื่อนครับ เห็นไหมครับ หัวไมโครนี่ครับเพื่อนครับกรณีที่เราคว่ำลงแบบนี้นะเพื่อนครับ คว่ำลงแบบนี้นะครับ บวก จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนครับ บวกอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ถามว่าเพื่อนบางคนก็อาจจะงงว่าจริงเปล่านะผมจะเอาสาย ไมโครนะครับเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบที่หัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ มันจะเล็กมากเลยนะเพื่อนครับ เดี๋ยวอะไรทับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับว่ามันจริงอย่างที่ช่างเอกว่าหรือเปล่านะครับ เปิดไฟนิดนึงนะครับ ซ่อมจนแบบ ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นเลยนะครับเพื่อนครับ นั่งซ่อมกันทั้งวันนะครับเพื่อนครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า บวกอยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้กลับกลับด้านนะเพื่อนครับ โอ้เข็มเขาเล็กมากนะเพื่อนครับต้องระวังนิดนึงนะครับ เข็มเขาเล็กมากๆครับ สายตาผมขนาดใส่แว่นยัง เพื่อนเห็นไหมครับ นะครับซ้ายมือนะครับเพื่อนครับ ลบนี่คือจับที่กราวก็ได้นะครับเส้นแรกนะครับ เห็นไหมครับ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับเพื่อนครับ แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ ทีนี้เราถอดแค่สายเพราะเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวจับนะเพื่อนครับ เอาตัวจับมาใส่ตัวนี้นะเพื่อนครับ นี่กันเพื่อนครับ <coughs> ลายวงจรที่มันขาดหายไปนะเพื่อนครับ ตัวนี้ก็เป็นบวกนะเพื่อนครับ กรณีเพื่อนทำตัวนี้หลุดหมดเลยนะครับสมมติว่าหลุดหมดเลยนะ ตรงช่วงนี้นะมาต่อบวกตรงนี้ได้นะเพื่อนครับตรงนี้เป็นบวกได้นะเพื่อนครับ ส่วนขาลบก็คือลงกราวตรงไหนก็ได้ครับเพื่อนครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดลำโพงบลูทูธหรือว่า เป็นบอร์ดชาร์จอะไรต่างๆครับ ไอ ซี ตัวนี้ส่วนมากก็จะ ไม่หนีกันครับมีมีเหมือนกันนะครับ ไอ ซี ควบคุมการชาร์จอยู่ตรงจุดนี้นะครับ มีหมดนะครับ ซูมเข้าไปมองเห็นไหม ขยับกล้องถอยหลังนิดนึงนะครับ จะให้เพื่อนๆเห็นชิ้นงานเพื่อนๆครับ นี่ครับจะได้จบเคสวันนี้ผมจะเอาจบเคสแค่ของท่านนี้นะเพื่อนครับ คงจะหยุดนะครับไม่ไหวแล้วครับ พอเราแตะให้มันตรงนะเพื่อนครับแตะให้มันตรงแล้วเพื่อนก็ เนี่ยเล็งเล็งบวกเป็นหลักนะเพื่อนครับแบบนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเล็งเล็งบวกให้เป็นหลักเลยนะครับแล้วเราก็เชื่อมบวกเข้าตรงนี้นะครับลบคือยังไงก็ติดอยู่แล้วครับ พอเชื่อมลงกาวก็เป็นลบแล้วนะครับ ทีนี้กรณีแบบนี้มันตรงแล้วเราก็เชื่อมหูหิ้วนะเพื่อนครับเชื่อมหูหิ้วก่อนเลยนะครับ ต้องให้ตรงนะเพื่อนครับ นี่ครับ งานเล็กๆน้อยๆบางท่านบอกว่าโอ้ ไม่อยากจะรับเลยนะบอกบอกตรงช่างบางท่านเขาไม่รับนะครับ เพราะว่ามัน มันเสียเวลาครับเพื่อนครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะนี่ถ้าเกิดว่า ไม่ส่งมา เป็นงานเดียวกันก็จะไม่รับนะครับเพื่อนครับ เนี่ยผมจะเชื่อมหูหิ้วฝั่งนี้นะครับ ใส่น้ำยาประสานก่อน เพราะว่าเราเล็งบวกตรงแล้วนะครับ ที่สำคัญนะลบไม่เป็นไรครับนะครับเชื่อมยังไงก็โดนอยู่แล้วครับลบ บวกมันมีขั้วเดียวครับ เอาละครับ จะเชื่อมแล้วครับ สิ่งที่สำคัญของช่างเอกคือสายตา นะครับ นะครับ เชื่อมให้มันติดข้างหนึ่งก่อนครับ อ้าวยังไม่ติดนะครับ นี่ครับผมเชื่อมหูหิ้วฝั่งนี้แล้วครับเพื่อนครับ ทำไมต้องเชื่อมหูหิ้วข้างหนึ่งก่อนมันจะได้ขยับได้กันเพื่อนครับ นี่ครับ จะได้ขยับได้นะเพื่อนครับ ทีนี้ผมก็จะ เชื่อม ขั้วมันเล็กมากนะเพื่อนครับ ขั้นตอนนี้ เพื่อนอย่าป้ายตะกั่วเยอะนะครับเพราะว่า ขั้วมันจะโดนกันครับ อ่ะมาดูครับว่าไฟเข้าหรือยังนะครับ นี่กันเหมือนครับ หลังจากที่เชื่อมเชื่อมเสร็จนะครับบัตรกรีเสร็จนะครับ ผมก็จะ ก่อนที่อย่าเพิ่งเสียบไฟนะครับ เราจะมาดูขาว่าเพราะว่าขามันเล็กนะครับ มาดูว่าขามันสัมผัสกันหรือเปล่าครับ เพื่อนเห็นไหมครับ อ่า ในนั้นเหมือนครับ <coughs> บวกลบสัมผัสกันดีนะครับ <coughs> ขออภัย เพราะว่า ถ้าเกิดไม่เช็คนะครับ จากบอร์ดที่ใช้ได้ของลูกค้าก็อาจจะเป็นใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาเช็คนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็เสียบไฟเข้าไปครับ อ่านี่ครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ เนี่ยพอเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ อ่าลองกด เอส สอง ดูสิครับอ่ามาแล้วครับ นี่ครับ เป็นบอร์ดอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าโอเคแล้วนะครับ กดได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดใส่แบตเข้าไปก็ ชาร์จนะครับ เอามาดูว่า ไอ ซี เขาวิ่งมาที่ประมาณสักสี่ สี่โวลต์กว่าๆหรือเปล่านะครับ ตรงเอาว่าที่ตรงนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่า ไอ ซี เขา โค้งโค้งมาจากจุดนี้นั่นเพื่อนครับ ตรงจุดนี้ก็น่าจะออกประมาณสักสี่โวลต์ สี่จุดสอง ครับประมาณนี้ครับ เพราะ ไอ ซี ตัวนี้มันแปลง แปลงจาก สามจุดเจ็ด เป็น สี่จุดสอง ตกเฟรมขอไป ก็จับนี่เลยก็ได้ครับแล้วก็มาวัดที่ขั้วบวกนะครับ นี่ครับ ไฟวิ่งมานะครับ ทีนี้มาดูว่า สี่จุดสอง ไหมแล้วก็ตรงไหนขั้วแบตผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นแบตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่านี่ครับเพื่อนครับ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ก็ถือว่า ไอ ซี ทำงานปกติครับ อ่ะพร้อมส่งงานจบเคสของท่านนี้นะครับ ส่งมาสามอย่างอ่ะไปไหนล่ะอ่านี่ครบทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่าง โอเคครับผม ชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณมากครับ